ผมเชื่อว่าทุกคนสงสัยครับผมเองก็สงสัยเหมือนกันนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาลองให้ทุกคนดูกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเชื่อได้หรือเปล่าว่าถ้าเราเอาไดร์เป่าผมเนี่ยมาประกบด้วยแมสใช่ไหมแล้วก็จะมีฝาขวดส่วนด้านบนอีกชั้นหนึ่งปุ๊บใช่ไหมแล้วก็มันจะกลายเป็นเครื่องดูดฝุ่นไปเลยคือใช้เนี่ยในการดูดฝุ่นไม่ต้องไปซื้อและเครื่องดูดฝุ่นราคาแพงๆอ่ะใช้แบบนี้เลยในคลิปนะเวลาเขาเอามากวาดอ่ะทุกคนแบบฟุบเนี่ยคือสะอาดมากสะอาดจริงๆก็ส่วนตัวผมนะผมว่ามันมีความเป็นไปได้อย่างมากทุกคนนะเพราะว่าทุกคนเห็นป่ะเนี่ยเวลาเราเป่าใช่ป่ะลมมันจะออกฝั่งนี้และฝั่งเนี่ยมันก็จะต้อง เป็นลมเข้าอ่ะทุกคนนึกภาพออกไหมแล้วการที่เราเอาแมสมาปิดตรงเนี้ยมันจะทำให้ฝุ่นอ่ะมันไม่เข้าไปด้านในแล้วพอเรามีไอไอฝาขวดนั่นอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนช่องทางให้อะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อจะให้มันเป็นเครื่องดูดฝุ่นได้เป็นไงหลักการเรามีเพียบเดี๋ยวเรามาลองเลยดีกว่ามาตอนนี้นะฮะเราได้ตัดขวดให้มันเป็นแบบนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อมาประกบแบบนี้นี่ นี่เป็นแมสนะอันนี้เป็นฝุ่นจำลองทุกคนนะคือปกติบ้านผมไม่ค่อยมีฝุ่นนะทุกคนนะก็เลยแบบต้องตัดแบบนี้นะสะอาดเกินเดี๋ยวผมเอาแมสมาใส่ก่อน สมมติว่าเราทำไงแล้วมันพังขึ้นมาเหมือนฝุ่นเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วมันผิดพลาดอะไรเงี้ยไดร์เป่าผมนี่เสียไม่ไม่รับผิดชอบนะ <laughs> ตากล้องเครียดเลยทุกคนของตากล้องไงประมาณนี้แหละโอเคมาเดี๋ยวผมจะเสียบไฟแล้วทุกคน เอ้ย อ๋อตกใจเลยเสียบปุ๊บออกปั๊บมันต้องกดก่อนนะปกติแต่นี่คือมันเปิดเครื่องอยู่แล้วไงคนใช้บอกว่าลืมปิด นี่ทุกคนดูนะเดี๋ยวผมเทสก่อน นี่ทุกคนนะสามสองหนึ่ง ทำไมไม่ได้อะเดี๋ยวผมลองเพิ่มให้มันแรงกว่าเดิมทุกคนนะ เอ้าไม่ติดแบตหมดเหรอ อย่าบอกนะว่าพัง ยังไม่ทันได้เริ่มทำอีกอ่ะ เอ้า ทุกคนไม่ติดแล้วนะตอนนี้ทุกคนยังไม่ทันได้ลองอะไรมากเลยอ่ะ
ไม่หรอข้างหลัง
กลิ่นไหม้นะเนี่ยผมเปิดแล้วเนี่ย ผมไม่เกี่ยวนะยังไม่ทันได้ลองทุกคนนะถ้าพังไม่รับผิดชอบบอกแล้วนะเมื่อกี้ทำไงดีทดลองก็ไม่สำเร็จต้องมารับผิดชอบของเขาอีกด้วย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อใหม่ให้เป็นพันไหม ไม่ถึงโอเค แต่ว่าผมยังไม่ยอมแพ้นะเดี๋ยวรอให้สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปิดใหม่ ตอนนี้นะฮะประมาณสิบนาทีผ่านไปทุกคนมันยังร้อนอีกอะทุกคนไม่รู้ว่าการที่เราเอามาตั้งหน้าพัดลมแบบนี้มันจะช่วยได้หรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะโอเคแล้วมั้งเดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งทุกคนนะมา นี่ ขอให้ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราลองเปิดแบบธรรมดาก่อนนะแบบไม่ต้องใส่แมสอีกนะ เห็นไหมเห็นไหมเราต้องใจเย็นๆรอบนี้เราจะเอาแบบความแรงระดับสองทุกคนนะแรงกว่ารอบเมื่อกี้นะ
สาม สอง หนึ่ง
ไม่ได้ทุกคน ลองไปลองกับฝุ่นดูไอ้นี่อาจจะไม่ได้มันอาจจะมีน้ำหนักเกินไป เออ ฝุ่นอ่านี่ทุกคนบนนี้มีฝุ่นอยู่อ่าดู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 เห็นป่ะเนี่ยเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะตรงนี้มีที่เสียบพอดีเลยเออฉลาดว่ะนี่ทุกคนแมสนะฮะแล้วก็ตามด้วยขวดนะครับก็เสียบปลั๊ก อุ๊ย อ๋อลืมว่ายังไม่ได้ปิดตกใจตลอดเลยอ่ะสามสองหนึ่ง อีกแล้วทุกคนมันทำไม่ได้ในคลิปเขาทำแบบฝุ่นขึ้นแบบนั้นเลยอะแต่เราทำไมเราทำแล้วมันไม่ได้วะไม่เป็นไรอย่างน้อยไอ้นี่ของเขาไม่พัง